ตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปีนั่นเองค่ะ ทำไมและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ของจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทัง
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา
อะระหะโต สัมมา สัมมาสัมพุทโธวิชาจารวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสชยมังคลานิมาราติเมกม
จักรีวงศ์ ที่ได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีตั้งบ้านเมืองเป็นอิสระสถาพรสืบมา จนถึงตราบเท่าทุกวันนี้ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชได้ทรงปลูกฝังความมั่นคง ให้แก่ราชอาณาจักรไทย และรัชกาลต่อมา ถึงสมัยที่ไทยต้องติดต่อกับโลกภายนอก ก็ทรงดำเนินรัฐาภิบาลฐานของการพัฒนาประเทศในปัจจุบัน ในส่วนพระองค์ทรงเป็นกฎหมายให้บริบูรณ์และชอบด้วยยุติธรรม ทรงอาศัย ผู้เป็นข้าขอบขันธสีมาอาณาจักรไทย
มังคะเลอปราชิตปาคังเกสีเสปทวิโภริสุปทาทินังกายกรรมั โตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุม
และชุดที่ 4 นะคะ เป็นแม่บ้านมหาดไทยและ